อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้นะครับนะมาลุยกันต่อนะครับกับพระขุนแผนพระอาจารย์ดิเรกรุ่นแรกนะครับรุ่นนี้นะฮะจะมาเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ชายนะฮะจะมาเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเดี๋ยวมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆเหมือนเดิมนะครับนะฮะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะยกคู่สามร้อยห้าสิบนะครับเอ้ยสองร้อยยกคู่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับส่วนองค์ไหนสองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สี่ร้อยได้เลยนะครับส่วนองค์ไหนสามร้อยยกคู่ ใส่อ่ายกคู่ห้าร้อยได้เลยนะครับนะมาลองรับชมดูพี่ๆนะบอกเลยว่าสวยไม่แพ้กันแน่นอนนะฮะสวยไม่แพ้กันแน่นอนนะครับแล้วก็มีองค์ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะฮะยกคู่สามร้อยก็มีนะครับเดี๋ยวมาลองเลือกรับชมดูไปพร้อมๆกันครับพี่ชายนะครับ มารายการแรกกันเลยครับนะรายการที่หนึ่งครับ รายการที่หนึ่งครับเปิดออกมาครับพี่นะฮะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ชายรุ่นนี้นะครับนะวันนี้เช้านี้มาเป็นพิมพ์ใหญ่ครับนี่ฮะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อจินดามณีนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสองห้าครับนะฝังพลอยฝังเพชรซีแซดนะฮะนี่ฮะตรงกลางหน้าอกนะครับนะสวยๆเลยสำหรับพระขุนแผนนะครับนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะครับนะองค์นี้ขอแบ่งปันให้พี่ๆที่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทพร้อมจะส่งกันเลยครับรายการที่หนึ่ง รายการที่สองครับรายการนี้ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับนะหน้าปั๊มจีวรนะฮะหน้าปั๊มจีวรพระอาจารย์อดิเรกนะครับ เลขค้นเบอร์แปดสิบหกนะครับเป็นสองหน้านะฮะหลังยันนะครับนี่ฮะพี่เห็นรอยไหมนี่คือเป็นรอยสองหน้าปั๊มหลังยันปั๊มหน้าหน้าหน้าจีวรนะครับ นี่ฮะองค์นี้เลขค้นเบอร์แปดสิบหกนะครับองค์นี้ผมขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สอง ต่อมารายการที่สามครับรายการนี้จะออกเป็นทางเรืองแสงนะครับรายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับรายการนี้เป็นเรืองแสงนะครับ นี่ฮะตอนนี้คือแบบไม่มืดนะผมมีไฟอยู่ด้านหลังนะครับรายการนี้นะครับนะนี่ฮะเป็นเรืองแสงนะครับองค์นี้นะครับขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่สองร้อย ยี่สิบบาทพอนะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบสามครับรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะฮะตะกรุดโทนทองแดงสองดอกนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสองสี่เลขค้นเบอร์หมายเลขสองสี่ครับรายการนี้รับไปพี่ชายนะครับน้องแบ่งปันให้ที่สองร้อยบาทพอพี่สองร้อยบาทพอครับพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่ห้าครับรายการที่ห้ารายการนี้นะครับนะเลขค้นเบอร์หมายเลขเก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อชมพูนุชสะกดใจครับรายการนี้นะฝังอ่าเรียกว่า นะฮะเหล็กไหลหรือเปล่าพี่นะครับเดี๋ยวผมดูให้สักครู่นะฮะ อ่ะโอเคครับฝันฝังเม็ดเหล็กไหลนะครับฝังเม็ดเหล็กไหลนะครับนะฮะสวยๆกันเลย นี่ฮะ เลขคุณเบอร์หมายเลขเก้าด้วยนะครับรายการนี้เอาไปสองร้อย นะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอนะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่รายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกครับรายการที่หกรายการนี้พี่นะเป็นเนื้อนะฮะ แป๊บพี่นะ รายการที่หกนะครับเป็นเนื้อบนพี่ชายนะครับรายการนี้เนื้อผงพญางิ้วดำฮะ เนื้อผงพญางิ้วดำครับรายการนี้เป็นฝังจะฝังนะฮะต่อเงินนะครับฝังต่อเงินนะฮะพลอยแดงนะครับฝังต่อเงินพลอยแดงนะพี่รายการนี้เลข code number หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับรวมกันที่เก้านะครับรวมกันที่เก้ารายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่ชายรายการที่หกนะครับ ต่อมาฮะรายการถัดไปครับรายการที่เจ็ดครับ <coughs> รายการที่เจ็ดครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านเกสรมหาเสน่ห์ฮะ นี่ฮะรายการนี้หน้าเงินนะครับหน้าเงินแท้นะครับรายการนี้เลข code number เก้าสิบสี่ครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่นะครับรายการนี้เป็นรายการบนอยู่นะพี่นะเดี๋ยวผมดูรายการให้นะฮะ รายการบนอยู่นะพี่นะรายการนี้เป็นรายการณหน้าเงินนะครับฝังแผ่นเงินนะฮะ นี่หลังอุดเม็ดนะนะครับเนื้อผงเกสรมหาเสน่ห์ รายการนี้นะครับนะขอแบ่งปันนะฮะพี่ๆนะครับที่สี่ร้อยบาทไอ้สามร้อยห้าสิบบาทพอฮะจัดโปรให้นะสามร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่นะครับนะเป็นรายการพิเศษนะฮะ ต่อมารายการที่ แปดฮะรายการที่แปดรายการนี้เนื้อผงพยางยุดำหน้าเงินนะพี่นะด้านหลังเป็นพระยอดธงชัยฮะ นะฮะเป็นหลังเป็นพระยอดธงนะครับ เลข code number หมายเลขสิบครับ นี่ฮะ นี่ครับพระยอดธงชนะศึกนะครับเลข code number หมายเลขสิบนะครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะครับนะฮะรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะพี่ชายนะฮะถ้ายกคู่หกร้อยได้เลยนะครับจัดให้ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้นะครับเป็นเนื้อหินนะครับรายการที่เก้ารายการนี้เป็นเนื้อหินพระธาตุพันปีฮะเนื้อหินพระธาตุพันปีพี่ชายนะครับตอนนี้เนื้อหินเหมือนจะเหลืออยู่แค่องค์นี้องค์สุดท้ายแล้วเลข code number หมายเลขห้าสิบสามครับรวมกันที่แปดนะองค์นี้สวยจริงฮะรายการนี้แบ่งปันเหมือนเดิมพี่ชายนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่เก้าต่อมารายการที่สิบครับเนี่ยฮะรายการนี้เลข code number หกสิบสองนะครับนะฮะเนื้อผงพญางิ้วดำหน้ากากเงินนะครับนะฝังพระยอดธงนะฮะนี่ฝังพระยอดธงชนะศึกเลข code number หกสิบสองครับเปิดที่สี่ร้อยนะฮะเหมือนเดิมพี่ชายเปิดที่สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้ปัดทองนะครับตะกรุดธงสามกษัตริย์นะฮะปรากฏโคนสามกษัตริย์แต่พี่เลข code number ห้าสิบครับรายการนี้เป็นเนื้อนี่ฮะ เป็นเนื้อผงนะฮะผงอ่าว่านสาวหลงนะครับผงว่านสาวหลงนะตะกรุดโทนสามกษัตริย์ปัดทองครับด้านหน้านะครับองค์นี้แบ่งปันพี่ๆนะครับที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ นะฮะสิบเอ็ดนะครับ เอ้ยอ่าต่อมารายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองครับรายการนี้เป็นเนื้อดินเผานะฮะท่าสะแบงนะครับเลข code number หมายเลขสี่ครับรายการนี้ฝังพลอยเต็มสูบฮะ ตอนนี้ฝังพลอยเต็มสูบนะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสามครับรายการที่สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะครับเลข code number สองแปดฝังพลอยหน้าอกนะฮะรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยบาทนะครับพี่นะรายการที่สิบสามนะครับต่อมารายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีเนื้อแร่เหล็กน้ำพีหน้ากากอันปาก้านะครับหน้ากากอันปาก้านะครับองค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทเลข code number หมายเลขสามสิบครับรายการที่ สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อว่านสาวหลงนะครับหน้ากากทองแดงเลข code number สองห้าครับเลข code number สองห้าครับรายการนี้ขอแบ่งปันที่สองร้อยยี่สิบบาทครับองค์นี้ขอแบ่งปันที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการที่สิบห้ารายการที่สิบหกครับรายการที่หกรายการนี้ปัดหน้าทองครับรายการนี้ปัดหน้าทองนะครับองค์นี้นะครับจะเป็นรายการนะครับ เนื้อนะฮะเนื้อผงพลายนะครับเนื้อผงพลายบ้างบีบนะสักครู่นะครับผมดูให้ นะครับองค์นี้จะออกผิวฟ้า นะครับรายการนี้เป็นอ่าโอเคผมเจอแล้วรายการนี้เป็นเนื้อผงพลายเจ้าน้ำเงินนะฮะหน้าทาทองครับเนื้อผงพลายเจ้าน้ำเงินหน้าทาทองนะฮะเลขค้นเบอร์หกสิบครับองค์นี้ผมขอหนึ่งร้อยแปดสิบบาทพอครับพี่ชายนะฮะรายการที่ นะครับ สิบหกนะครับต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่สิบเจ็ดหลังฝังท้าวเวสสุวรรณเลขค้นเบอร์หมายเลขสองแปดรายการนี้เป็นเนื้อว่านเกสรมหาเสน่ห์ฮะรายการนี้ฝังท้าวเวสสุวรรณขอที่สองร้อยห้าสิบบาทครับขอที่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปดครับรายการนี้เป็นเนื้อชมพูนุชสะกดใจครับด้านด้านหลังฝั่งท้าวเวสสุวรรณเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบห้าองค์นี้สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับพี่ถ้าพี่รับคู่ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะฮะพี่ๆเอาไปครับองค์นี้ผมให้คู่กันที่สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทพี่เอาไปครับนะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับ รายการที่สิบเก้าฮะรายการที่สิบเก้ารายการนี้เนื้อผงพยางยุดำฝักพลอยใสเต็มสูบเลข code number หมายเลขสิบหกรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบครับ รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่จารรายการที่สิบเก้าต่อมารายการที่ยี่สิบครับรายการนี้ฝังพลอยนะฮะนี่ฮะฝังพลอยเจ็ดสี่ครับนี่เลข code number หมายเลขสี่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อเกสรมหาเสน่ห์ฮะรายการนี้ขอที่สอง ร้อยแปดสิบบาท องค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันพี่ชายนะฮะจัดไปครับโปรโมชั่นนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการยี่สิบเอ็ดครับรายการยี่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้อ two-tone ดำขาวฮะด้านหลังฝั่งแถวเวสสุวรรณเลข code number หมายเลขเก้าสิบสามครับเลข code number หมายเลขเก้าสิบสามครับรายการนี้ฝั่งพระเวสสุวรรณขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการนี้ขอสองร้อยบาทครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ รายการที่ยี่สิบสองครับรายการยี่สิบสองรายการนี้เลข code number หมายเลขหกครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะครับเนื้อจินดามณีใช่ไหมเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงครับอ้าวรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีจริงๆฮะด้านหลังปั๊มยันนะฮะด้านหลังปั๊มยันจากเนี่ยพระอาจารย์เอกนะเขียนยันให้ด้วยปั๊มยันให้ด้วยนะปั๊มจีวรลงไปด้านหน้าเลข code number หมายเลขหกกระดกซับครับนี่ฮะจัดไปครับพี่ชายองค์นี้ขอที่สามร้อยบาทครับรายการที่ยี่สิบสองฮะ ต่อมารายการยี่สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อ two-tone นะครับน้ำตาลขาวฮะด้านหลังนะครับนะเป็นฝังตะกรุดสามกษัตริย์องค์นี้จะออกนะจะล้าวไหมหรือเปล่าพี่ น่าไม่นะเหมือนน่าจะมาเป็นพิมพ์เขานะไม่ได้ล้าวไม่ได้หักนะพี่นะ น่าจะพิมพ์องค์นี้เป็นพิมพ์นะไม่เป็นไรองค์นี้ผมขอจัดพิเศษให้พี่ที่ร้อยห้าสิบขอคนที่รับได้แล้วกันนะครับขอที่ร้อยห้าสิบขอคนที่รับได้แล้วกันพี่ชายนะครับหรือใครซื้อครบห้าร้อยผมให้องค์นี้ไปนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบสี่รายการสุดท้ายครับรายการนี้เป็นเนื้อชมพูนุชสะกดใจเลข code number หมายเลขสี่สิบเอ็ดครับเลข code number หมายเลขสี่สิบเอ็ดครับรายการนี้หน้ากากแบ็คโรเดียมลายเงินหรือเรียกว่าหน้ากากสองกษัตริย์ครับเลขโค้ดสี่สิบเอ็ดครับรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายนะครับวันนี้ก็มาจัดให้พี่นะครับยี่สิบสี่รายการนะครับลองเลือกรับชมดูนะพี่ๆนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ